ISEKI TS สองห้าหนึ่งศูนย์ ยางหลังนะครับ ดีสโตน ไม่มีกู๊ดนะครับวันนี้ ยางสวยเดิมๆเลย สภาพเครื่องครับ แห้งนะครับ ปั๊มไม่เยิ้ม สีรอบคันนะครับ สีเดิม สวยๆเลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ก็บิด สวิตช์กุญแจนะครับ ก็สตาร์ท ติดแล้วง่ายๆ ครับ เครื่องแห้งนะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับทำงานได้นะครับปกติ เดี๋ยวดูเครื่องกันดีกว่าครับ เครื่องไม่ไอนะครับ แบตยังเก็บไฟดีนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูท้ายดีกว่าครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับทำงานได้ดีนะครับ ไม่ฉุดรอบเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกดลงนะครับ อ่ายกนะครับ ยกขึ้นยกลงนิ่มๆเลยครับคันนี้ ครับ การทำงาน พี ดี โอ นะครับ หมุนนะครับ ไม่มีหอนนะครับคันนี้ สนใจติดต่อมาได้ครับ